มันจะ รู้ได้ยังไงว่ามันพอหรือยังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมา เติมน้ำยา หรือว่า เติมน้ำกลั่นนะครับสำหรับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่ไฟ เหลือน้อยนะครับหรือว่าน้ำกลั่นมันลดจาก ขีดนะครับ น้ำกลั่นต้องอยู่ขีดบนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ขีดล่างแล้วนะครับเราต้อง ทำการเติมเพื่อให้น้ำกลั่นขึ้นมาอยู่บนขีดด้านบนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น น้ำกลั่นบริสุทธิ์นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับขวดละ สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาเติมกันเลยนะครับ เติมน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่น น้ำกลั่น บริสุทธิ์สำหรับเติมแบตเตอรี่ ช่วยให้พลังไฟสูงและ รักษาแบตเตอรี่ให้ทนทาน นะครับอันนี้เป็น น้ำกลั่นที่หาซื้อ ได้ทั่วไปนะครับ สำหรับขวดนี้ผมซื้อมานะครับ ไว้สิบบาทนะครับ ว่ารถมัน เริ่มจะ สตาร์ทติดยาก พอมาเปิดดูก็ อ๋อ น้ำกลั่นนี่เองนะครับ มันเหลือน้อยนะครับ ทำให้ไฟมันไม่แรงนะครับ เวลาสตาร์ทเรา เราจะรู้สึกได้นะครับถ้าเราขับรถเป็นประจำ เราก็มาเริ่มเติมไปทีละช่องนะครับ เติมน้ำกลั่น เราก็เติมให้ถึงขีดนะครับ มันจะถึง ขีดพอดีนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เติมทีละช่องนะครับ ค่อยๆ รินไปนะครับ ไม่ต้องรีบ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะข้างในมันเป็นน้ำกรดแล้วนะครับ เติมให้ถึงขีดด้านบน ก็ เปิดช่องไปเรื่อยๆนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ ทุกช่องนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นนะครับ มันจะ รู้ได้ยังไงว่ามันพอหรือยังนะครับ ก็ มันจะเป็นฟองนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ นั่นแสดงว่า มัน พอแล้วนะครับ เต็มพอดีแล้ว ถ้าเป็นฟองบล็อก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 ขึ้นมาด้านบนเราก็พอได้แล้วนะครับ ดูง่ายๆครับ เห็นฟอง เราก็พอนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน เต็มจนเกินไปนะครับ เมื่อเติมน้ำกันใหม่เสร็จแล้วนะครับ ไฟ มันก็จะกลับคืนมานะครับ สตาร์ทติดง่าย ไฟแรงสูงเหมือนเดิมนะครับ เราต้องมัน เช็คนะครับ อย่างน้อยๆในเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ จะให้ น้ำกันมัน ขาดนะครับ ถ้ามันขาดแล้ว ไฟแบตเตอรี่มันจะค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเติมให้เสร็จก่อน อันนี้ ไม่ลดเยอะช่องนี้ นี่ครับ เติมให้เต็มทุกช่องนะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วนะครับ มันจะมี รอย น้ำกันเมื่อกี้นะครับมันหก เราต้องเช็ดก่อนนะครับ เช็ด แล้วก็ เช็ดแล้วแล้วก็เช็ดทำความสะอาดไปในตัวเลยครับ ทำความสะอาดด้านหน้า ของ มอแบตของเรานะครับไปในตัวเลย เป็นการทำความสะอาดไปในตัว จะได้ไม่มี ไอ้ อะไรนะครับเขาเรียกอะไรขี้เกลือครับ ขาวๆนะครับมาติด ที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ แบตเตอรี่จะได้ ใช้ไฟอย่างเต็มที่นะครับ ทำความสะอาด ให้ ให้เขาแห้งนะครับให้แบตแห้ง ทำความสะอาดให้แห้งนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่าเรา มันแน่นหรือยังนะครับ แน่นพอประมาณนะครับอย่าแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะ ปีนเกลียว แน่นเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับของผมก็ ทีแรกซื้อมาสองปีนะครับ แล้วไม่ได้ดูน้ำกลั่นนะครับน้ำกลั่นหมด ทีนี้ ก็ไปเติมน้ำกลั่นแล้วก็ไปชาร์จแบตใหม่นะครับ ทางร้านเขาก็บอกว่าอย่าให้น้ำกลั่นขาด น้ำกลั่นขาดแล้วนะครับ แบตมันจะเก็บไฟไม่อยู่นะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่า เราดูยังไงนะครับน้ำกลั่น ควรเติมไม่ควรเติมนะครับ นี่นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ สัญลักษณ์ตาแมวนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่าไฟเต็มนะครับ จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีจุดสีแดงนะครับ นี่เขาจะบอกว่าควรเติมน้ำกลั่นนะครับ ควรเติมน้ำกลั่นจะเป็นสีแดงนะครับ นี่ควรชาร์จไฟนะครับ นี่ของผมนะครับ เป็นมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นสีแดงนะครับ ผมต้องเลยได้มาเติมน้ำกลั่นในวันนี้นะครับ นี่ครับ ดูในช่องนี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเติมไปนะครับ ถ้าเราเติมแล้วก็ขับไปมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นเป็นไม่มีไฟนะครับ เป็นตัวนี้อยู่ ถึงไฟมันอ่อนนะครับ พอเราเติมน้ำกลั่นเข้าไป สตาร์ทรถใช้งานไปมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เอาประสบการณ์มาเล่า แล้วก็มาปฏิบัติให้ชมกันนะครับ ก็ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะทำคลิปอะไรกันนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เติมน้ำกลั่นเข้าไปแล้วนะครับ สตาร์ทติดครั้งเดียวเลยนะครับ ได้ผลนะครับ ได้ผล อีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะเช็คดูน้ำกลั่นอีกทีหนึ่งนะครับ